ความสัมพันธ์ของเลียมและอามากิ ถึงแม้ว่าอามากินั้นเธอจะเป็นหุ่น maid ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหุ่นที่ไว้สำหรับสำเร็จความใคร่ และดูเหมือนว่าเลียมในช่วงแรกก็จะทำกับอามากิแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตัวของอามากิไม่ต่างอะไรจากแม่ของเลียมเลย เลียมนั้นคอยฟังและคอยคิดกับสิ่งที่อามากิคอยเตือนเขาอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าอามากิจะพยายามเฟดตัวออกจากตัวของเลียม แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ตัวของเลียมคือคนที่ต้องการความรักจากแม่ จากพ่อและแม่ อามากิเป็นเหมือนทุกๆอย่างของเลียม เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งคนดูแล เธอคือทุกอย่างให้กับเลียม ตัวของเลียมนั้นเชื่อในตัวอามากิมากกว่าคนไหนๆ เหมือนกับตอนที่เลียมนั้นเขาจะต้องไปที่นครหลวงเพื่อรับตำแหน่ง อามากิพยายามที่จะตีตัวออกห่างจากเลียม เพื่อที่จะไม่ให้เลียมนั้นถูกดูแคลนว่าเป็นขุนนางที่ติดตุ๊กตา แต่ด้วยความรักที่เลียมมีให้อามากินั้น เขาไม่ยอมให้อามากิไปไหน ถึงแม้ว่าคนจะดูถูกดูแคลนเขาก็ตาม เพราะเขานั้นต้องการความรักมากกว่าใคร และตัวของเขาก็เชื่อใจอามากิยิ่งกว่าใครด้วยซ้ำ และโรซิต้าซึ่งเป็นภรรยาของเลียมนั้น เธอก็ได้มอบดอกไม้ ซึ่งเป็นของขวัญที่มอบให้แก่มารดาของเลียม ซึ่งก็คืออามากินั่นเอง และผู้ที่ใกล้ชิดกับเลียมก็รู้ดีว่าอามากินั้นเปรียบได้ดังแม่ของเลียม จึงไม่มีใครกังขาเรื่องที่อามากินั้นจะอยู่ข้างเลียมตลอดเวลาหรือไม่ และทุกครั้งที่เลียมนั้นต้องห่างจากอามากินั้นเขาก็จะคอยคิดถึงอามากิอยู่เสมอ และนี่คือ